แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ป้ามวยไทยมาแล้วค่ะ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ เริ่มกันที่เลขชุดสองตัวล่างงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก ชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ และ ศูนย์หนึ่ง แนวทางเลขเด็ดจากแอดเหนือเมฆนีออน เลขทำมืองวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก ชุดสามตัวงวดนี้ให้ แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์หก เจ็ดสามเก้า ส่วนชุดสองตัวบนล่างให้ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด และ สามเก้า แนวทางรัฐบาลไทยเลขทำมือ มาดูใบนี้กันต่อค่ะ ใบนี้ไม่มีชื่อนะคะ สำหรับงวดที่แล้วก็ให้แม่น ให้เข้าบนตรงๆ สี่หนึ่งหนึ่ง ตามต่องวดนี้ค่ะ งวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก ชุดสามตัวงวดนี้ให้เน้น ห้าเจ็ดแปด เม็ดเดียวเน้น ห้าเจ็ดแปด ใบนี้เป็นเลขแม่สุรี งวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก เลขเด่นให้เด่น แปด ชุดสองตัวให้ แปดสี่ แปดห้า และ แปดเก้า ส่วนชุดสามตัวงวดนี้ให้ แปดเก้าห้า สามแปดเก้า และ เก้าสี่ห้า ชุดกันให้ เจ็ดสาม และ แปดสาม เลขแม่สุรี ใบนี้เป็นเลขชุดสองตัวบน แอดรัชนก มีโชค งวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก เลขชุดสองตัวบนงวดนี้ให้ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และ หนึ่งเก้า นี่เป็นชุดเต็มนะคะ ยังไม่ได้ตัด ชื่นชอบตัวเลขก็ลองนำไปลุ้น ลองนำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ให้แม่นค่ะแนวทางรัฐบาลไทย นางฟ้าน้อย ใจเกินร้อย สำหรับงวดที่ผ่านมาหลุด ตามต่องวดนี้ค่ะ ชุดเด่นบนงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก ให้เน้น เก้าหนึ่งเจ็ด สองตัวบนให้เน้น หนึ่งเจ็ด ส่วนชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้เน้น หกเก้า และ เจ็ดเก้า นางฟ้าน้อยใจเกินร้อยใบนี้เป็นเลขชุดสามตัวโต๊ด งวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก ของแอดนิติ จอมเดา ชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้มี ศูนย์สองห้า ศูนย์สองเก้า ศูนย์สามห้า ศูนย์สามเก้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเก้า สี่สองห้า สี่สองเก้า สี่สามห้า สี่สามเก้า สี่แปดห้า และ สี่แปดเก้า แนวทางรัฐบาลไทย แอดนิติ จอมเดาชุดสองตัวล่างงวดนี้ ให้ สองแปด ห้าแปด หกแปด สี่ห้า เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด หกหก แปดสอง และ แปดหก แนวทางข้อมูลเลขเด็ดจากแอดนิติ จอมเดา หรือแอดสมต่อกันที่ใบนี้ค่ะ ชุดสรุปจากแอดประเสริฐจันทพันธ์ ชุดสรุปงวดที่แล้วหลุดนะคะ ตามต่องวดนี้ค่ะ ชุดสรุปงวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก สรุปให้ เจ็ดห้า และ สามเจ็ด มาแน่ๆ มาได้ทั้งบนและล่างไปกลับด้วยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยบายซีน งวดที่แล้วก็ให้แม่น ให้เข้าล่างตัวกลับ ตามต่องวดนี้ค่ะ งวด สิบหก กุมภาหกหก เลขวิ่งให้วิ่งหนึ่ง ชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้ ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง เก้าหนึ่ง ตัวรองให้ สามเก้า ส่วนชุดสามตัวงวดนี้ให้ ศูนย์สองแปด และ เก้าสามศูนย์ แนวทางรัฐบาลไทย บายซีน ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะเด็กเซียนให้เลข แนวทางรัฐบาลไทย สำหรับงวดที่ผ่านมาหลุด ตามต่องวดนี้ค่ะ งวด สิบหก กุมภาหกหก ชุดสองตัวงวดนี้มี หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปด แปดเก้า เจ็ดแปด สองหนึ่ง สองเก้า ระวังเบิ้ล สองสอง และ แปดแปด ส่วนชุดสามตัวงวดนี้มี แปดหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปด แปดสองเจ็ด เก้าสองเจ็ด แปดสองแปด เก้าสองแปด สองหนึ่งเจ็ด และ เก้าสองหนึ่ง เด็กเซียนให้เลข เลขชุดสองตัวล่างตรงๆ แอดมุก หลังจากที่เดินดีต่อเนื่องมาตลอด เพิ่งจะหลุดเมื่องวดที่แล้ว ตามต่องวดนี้ค่ะ งวด สิบหก กุมภาหกหก เลขชุดสองตัวล่างให้ หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง หนึ่งเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเก้า หกหนึ่ง หกเก้า เจ็ดศูนย์ และ เจ็ดห้า สองตัวล่างตรงๆ จากแอดมุกจัดให้ ใบนี้ก็น่าสนใจนะคะ ให้แม่น ลองนำไปลุ้น ลองนำไปเสี่ยงโชคกันได้ค่ะ ปิดท้ายกันที่ใบนี้ค่ะ เลขชุดสองตัวล่างแอดคม สถิติที่ผ่านมาก็ให้แม่น เดินดีต่อเนื่องมาตลอด
Hey baby.
ตามต่องวดนี้ค่ะ งวด สิบหก กุมภาหกหก เลขชุดสองตัวล่างให้ เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ ห้าสาม ห้าศูนย์ และ สามศูนย์ แนวทางเลขเด็ดจากแอดคม และนี่ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดจากหลายสำนักหลายอาจารย์ที่ป้าได้คัดสรรนำมาเสนอ หากคุณผู้ชมชื่นชอบตัวเลข สามารถนำไปใช้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันได้เลยนะคะ
Hey baby.
ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเด็ดจากทุกสำนัก ทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ